มณิโจรชาดก เรื่อง วาดด้วยพระเจ้าอธรรมิกราช พระเจ้าอธรรมิกราชพ้นพรรษาฤดูหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหาร อันพระเจ้าพิมพิสารถวายให้ พระองค์ทรงปรารภพระเทวทัตผู้พยายามปลงพระชน แด่ พระองค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเทวทัตพยายามฆ่าเราใช่ว่าแต่ครั้งนี้ก็หาไม่แม้ครั้งก่อนก็พยายามฆ่าเรามาแล้ว ครั้งนั้นองค์พระศาสดาทรงตรัสเล่าอดีตชาติด้วยธรรมเทศนา เรื่องมณิโจรชาดกขึ้นดังนี้ ครั้งหนึ่งในอดีตกาลยังมีกษัตริย์อธรรมิกราชปกครองพาราณสี เวลานั้นพระราชาองค์นี้ได้เสด็จประพาสชนบท ริมขอบอาณาจักรคราวนั้นได้เกิดเหตุเลวร้ายขึ้น เพราะพระหทัยของพระองค์เอง พระราชาทรงเสด็จมาแล้วหลีกทาง ขบวนเสด็จด้วย หญิงงามคนหนึ่งนั่งเกวียนผ่านไปผลกรรมแต่ปางก่อนบันดาลให้พระเจ้ากรุงพาราณสีทรงเห็น และเกิดมีใจปฏิพัทธ์รักใคร่ขึ้นมาอย่างรุนแรง โอ้โหใครกันนะช่างงดงาม จริง จริงเลย ไม่น่าเชื่อว่าชนบทห่างไกลอย่างนี้ยังมีสาวที่งดงามยิ่งกว่านางงามชาววังเสียอีก นางงามคนนี้มีนามว่าสุชาดา เธอเข้าพิธีวิวาห์แล้วกับพ่อค้าผู้มีความขยันหมั่นเพียรทั้งสองรักใคร่เอื้ออาทรต่อกัน และกันเป็นที่ชื่นชมของชาวชนบททั่วไป กอดเอวพี่แน่นๆนะเดี๋ยวพี่จะซิ่งแล้วนะจ๊ะอ้าวอย่าเลยนักสิคะน้องกลัวตก อ้าวนั่นนางมากับใครทำเป็นจีจ๋ากันหน้าหมันไส้จริงเชียวอืมไอ้หนุ่มนั้นขวางหูขวางตาเรายิ่งนัก พระเจ้าพรหมทัตองค์นี้เป็นกษัตริย์อธรรม เมื่อชอบก็จะเอาโดยไม่สนใจต่อบาปกรรมใดๆ ด้วยจิตใจที่ทรงกระสันรักใคร่ในตัวนางสุชาดา จึงพยายามหาวิถีทางที่จะแย่งชิงนางนางมาจากคนรัก จนไม่เป็นอันทำราชกิจราชการใดๆเออตั้งแต่พระองค์กลับจากประพาสครั้งนั้น ก็ทรงเหม่อลอยทั้งวันวันวันเอาแต่คิดอะไรก็ไม่รู้ เห็นท่านอมาตย์ต่างๆบ่นกันว่าเป็นแถวว่าพระองค์ไม่ทรงทำราชกิจ ปัญหาทุกข์ร้อนชาวบ้านก็ไม่ได้แก้ไข ในที่สุด พระราชาผู้ถูกกามราคะครอบงำจิต ก็คิดอุบายหนึ่งขึ้นมาได้นั่นคือการวางแผนร้ายให้กับพ่อค้าบัณฑิต คู่รักของหญิงงามได้รับโทษทัณฑ์ประหาร นั่นเอง เจ้าจงเอาปิ่นนี้ไปแอบวางไว้ในเกวียนของพ่อค้านั่น และจับตัวมันมาโทษฐานที่แอบขโมยสมบัติของเรา ฮ่าฮ่า นี่เป็นแผนที่ยอดเยี่ยมจริงๆของเราเลย ที่เรื่องอย่างนี้คิดได้เชียว ปัญหาบ้านเมืองมีไม่รู้จักคิดแก้ไข อืม เจ้าว่าอะไรนะ เปล่าพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันสรรเสริญพระองค์ที่ทรงคิดแผนการได้ยอดเยี่ยมมากพระเจ้าค่ะ เกือบซวยแล้วเรา อุบายง่ายๆแต่ส่งผลร้ายแรงเช่นนี้ ไม่ต้องรอเวลานาน แต่มานพกับนางสุชาดาทิ้งเกวียนออกไปหาซื้อสินค้า โอกาสทำชั่วก็มาถึงแล้ว เอ๊ะ ซ่อนไว้ตรงไหนดีนะ ต้องหาที่มิดชิดหน่อย ในกล่องนั่นแล้วกัน มีผ้าคลุมมิดชิดด้วย ช่วยไม่ได้อยากมีเมียสวยก็ต้องซวยอย่างนี้แหละ เจ้าพ่อค้าเอ๋ย ราชบุรุษเอาปิ่นซุกในเกวียนแล้วก็นำทหารออกตีฆ้อง แซงร้องป่าวว่ามีคนขโมยสมบัติพระราชาไป ประกาศประกาศขณะนี้ปิ่นมณีสมบัติล้ำค่าของพระเจ้ากรุงพาราณสีได้หายไป ทุกคนโปรดทราบให้ความร่วมมือในการตรวจค้น หากพบว่าปิ่นมณีนี้อยู่กับผู้ใด จะไม่งดโทษให้อย่างเด็ดขาด เอ้ย เจ้าพ่อค้านั่น จะไปไหนนะ เกวียนของเจ้าบรรทุกอะไรมา มีพิรุธนัก มาค้นดูหน่อยสิ สิ้นคำของราชบุรุษ ทหารมากมายก็เข้ามาค้นในเกวียนของพ่อค้ามานพ อะไรกันนะ ทหารมากมายมารื้อค้นอะไรที่เกวียนของเรา พวกท่านทำอะไรกัน ในเกวียนนั้นบรรทุกสินค้าของเราไว้ ท่านจะมาค้นอะไรกัน เราสงสัยว่าในเกวียนของเจ้าจะมีปิ่นมณีของพระราชาพาราณสีอยู่ โดยไม่อายสายตาใครราชบุรุษ ตรงดิ่งไปดึงเอาปิ่นมณีออกมาจากเกวียน โดยไม่ต้องใช้เวลาค้นหามากมายนัก นี่ไงเจอแล้วในหีบนี่เอง แหมแหมเจ้าโจรชั่ว ทหารจับตัวพ่อค้านี่ไว้ มันเป็นขโมย ตรงตามแผนเลยนะท่านแหม ไม่เนียนเลยนะเนี่ย มาปุ๊บก็เจอปั๊บ แทบไม่ต้องค้น จากนั้นเหล่าทหารก็เข้ามาจับตัวพ่อค้าหนุ่ม อย่าอย่าอย่าจับตัวฉันไป ฉันไม่ได้เป็นคนขโมย ปิ่นนั้นมันมาอยู่ในเกวียนของฉันได้อย่างไร นั่นสิจ๊ะ อย่าจับเอาสามีฉันไปเลย ปล่อยพวกเราไปเถิด อย่ามาแก้ตัวหน่อยเลย หลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษ ไปไปไปรับโทษทัณฑ์จากพระราชาเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ผิด พวกท่านใส่ร้ายประชาชนบริสุทธิ์ได้อย่างไร ฉันไม่ผิด นี่แน่ เอาไปสักดอกโวยวายนะ นี่แน่ อย่านะโทษ เจ็บไหมท่านพี่ ไปเลยไม่ต้องลีลาทหารจับตัวขโมยนี้ไว้แล้วพาไปหลังประตูผี พี่พี่จ้าโทเอ๋ยเหตุใดต้องเคราะห์ร้ายอย่างนี้ด้วยนะปล่อยฉันไปปล่อยพ่อค้าหนุ่มผู้กลายเป็นนักโทษถูกนำตัวมายังอุทยานโดยมีนางสุชาดาภริยานางงามตามมาค้ำควรมิทอดทิ้ง สวยจริงน้องนางที่รักของเรามาแล้วอืมนี่เหรอเจ้าหัวขโมยที่มันเอาปิ่นมณีของเราไปกล้านักนะเจ้า ขอเดชะราชบุรุษนำทหารไปจับตัว ข้าพระองค์มากล่าวหาว่าเป็นโจรลักปิ่นมณีข้าพระองค์ถูกใส่ร้ายป้ายสีข้าพระองค์ไม่ได้ขโมยปิ่นมณีไป ข้าพระองค์ไม่รู้เรื่องว่าปิ่นมณีนี้มาได้อย่างไรพระองค์ทรงพิจารณาให้หม่อมฉันด้วย เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงเพคะหม่อมฉันและสามีไม่รู้เรื่องปิ่นนี้เลยสามีหม่อมฉันถูกใส่ร้ายเพคะ เงียบเลยใครจะไปใส่ร้ายเจ้าก็ของกลางมันอยู่ในเกวียนเห็นเห็นกันอยู่แล้วจะหาว่าเจ้าถูกใส่ร้ายได้อย่างไรกัน ไอ้ผู้ร้ายปากแข็งเพชฌฆาตเอาตัวมันไปประหาร กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องกิเลสเกาะกินใจแท้ๆพ่อค้าหนุ่มไม่อาจยื้อชีวิตของตนได้เลยเขาถูกนำตัวไปประหารณลานประหารที่อยู่ด้านหลังประตูผีของอุทยาน ระหว่างทางก็ถูกเฆี่ยนตีไปตลอดทาง นางสุชาดาสุดจะทัดทานขัดขัดขวางได้ก็ตั้งจิตอธิษฐานและลำลึกเอาบุญที่ตนทำไว้ ข้าแต่เทพเจ้าผู้สามารถห้ามมนุษย์ชั่วร้ายพระองค์ได้โปรดยับยั้งความชั่วที่กำลังเบียดเบียนเอาชีวิตผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ด้วยเถิด เทพเจ้าผู้ที่ยับยั้งความชั่วช้ายังมีอยู่ไหม ได้โปรดช่วยสามีของหม่อมฉันด้วยเถิดพระองค์มีจริงหรือไม่เพคะ นางสุชาดานี้สมบูรณ์ด้วยศีล นางดูแลบิดามารดาสามีสมณชีพราหมณ์อย่างดีตลอดมา กระแสข้ามควรอธิษฐานจึงบันดาลให้อาสนะของท้าวสักกะเทวราช เล่าร้อนขึ้นมาทันที ท้าวสักกะเทวราชก็เสด็จลงมาในพริบตานั้นเอง นั่นเสียงใครกันนะใครมาร้องขอความช่วยเหลือจากเรากัน เมื่อท้าวสักกะเทวราชเสด็จลงมายังลานประหารก็ทรงทราบเรื่องราวได้ทั้งหมดพระองค์ทรงประจักษ์แก่พระเนตรว่า อีกอึดใจเดียวชีวิตของคนดีก็จะต้องแตกดับอย่างสยดสยอง นี่เราจะจบชีวิตด้วยเรื่องอย่างนี้หรือไม่น่าเลย เราจะไม่ยอมให้คนชั่วเสวยสุขอยู่ต่อไปอีกแล้ว ด้วยอำนาจอินทรเทพโอมสักกะเทวราชบันดาลให้ร่างที่ถูกมัดรอคมขวานตัดศีรษะ กลายเป็นศีรษะ ของกษัตริย์ทุศีลและร่างที่นั่งบนอาสนะกลายเป็นพ่อค้าหนุ่มมานพแทน เฮ้ยนี่เรามานอนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรเอ้ยนั่นเพชฌฆาตอำนาจเทวราชนั้นรวดเร็วมาก เร็วจนเพชฌฆาตยั้งคมขวานที่รับ ลงมาไม่ทันมหาราชโทษไม่น่าเลย พระองค์ทรงมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรเนี่ย เมื่อสิ้นกษัตริย์อธรรมท้าวสักกะเทวราชก็ปรากฏกายให้เหล่ามหาชนเห็น มานพผู้นี้เป็นพระโพธิสัตว์มีศีลธรรมสามารถปกครองบ้านเมืองให้อยู่เป็นสุขได้ ดูก่อนพระราชาองค์ใหม่ขอให้ท่านครองราชย์โดยธรรมเถิด
สายสายวิดีโอ มันลบเอง
พระราชา อธรรมถูกกำจัด ไปแล้วท้าวสักกะเทวราชเมื่อเสด็จกลับเทวสถานแล้วพระราชาองค์ใหม่ของพาราณสีก็ครองราชย์โดยธรรมคู่เคียงกับอัครมเหสีจนสิ้น วาระกาล ในพุทธกาลสมัยนั้นพระราชาอธรรมกำเนิดเป็นเทวทัตเถระ ท้าวสักกะเทวราชกำเนิดเป็นพระอนุรุทธ นางสุชาดากำเนิดเป็นยโสธราพิมพา มานพผู้ได้ครองราชย์เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้าเรื่องเล่าก็จบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในตอนต่อไปวันนี้สวัสดี